หอยเต็มกรงอยู่พุ่น
พี่น้องครับ ผมเขียวคอนเดิม มาเอาของดีมื้อนี้ เอาของขลังนำอาจารย์ก้อง พระเอกรูปงามครับ มื้อนี้อยู่กลางทุ่งพี่แล้ว เข้าเหนือคลองระพีพัฒน์พี่ เขียวคอนเดิมอุตส่าห์มาแต่เช้า 6 โมงกว่า มาแล้วครับ มาแล้ว มาแล้ว บ่นุ่งเสื้อวะ มีเพียงบ่นุ่งผ้านำอะ ฮะ <laughs> เพิ่นว่าเสียงบักใหญ่ ฟังเสียงเข้าหูบ่ได้ มาไปเลี้ยงเด้อว่าซั่น แม่นอีหลีเดี๋ยวผมจะเบิ่งกันนะ เดี๋ยวเบิ่ง เดี๋ยวเบิ่ง เจ็บคอเว้าบ่ค่อยเก่งว่ะ เอ๊บ มา มาพี่น้องเบิ่งนำกัน สองกกเสียงใหญ่ นกคารมนกค้องเก๊าครับ กินน้ำมันนั่นบ่ น้ำมัน น้ำปลาร้า ไอ้อิหยังก็ ไอ้ของไอ้สมเด็จอิหยังก็ <laughs> อิหยังก็เนี่ย พ่อใหญ่นั่นนะ <laughs> มันคือน้ำปลาร้าของไอ้พระบิดาเนี่ย <laughs> เปิ้นใหญ่บ่จังเอา นก
บ่
เออ นกน้อยอยู่เด้อมา ขาวคือจังน้อยๆ เนาะ มาแล้วครับพี่น้อง เบิ่ง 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 นี่ นี่แหละก้องเจ้าพุทโธ ฉายาเลยล่ะ ผมตั้งให้ ก้องเจ้าพุทโธนี่
นี่เอามาใหม่เหรอตัวหนึ่งเขา
อันนั้นก็เพิ่นสิเอา แฟนคลับอยู่ทางพุ่นทางหน้าพุ่นละ
ยืดยืด
ใจเย็นขนาดนี้กัน ใจเย็นขนาด
ขนแตกหัว
แต่ก็สร้างมันเด้อ 13 กับ 14 หาง เออ <laughs> หลานชายโทรมาว่าหั่น ได้จักดอกละเห็ดมันวะ เอาละครับพี่น้องบ้านนี่ ฮะ เจ้ เออ ไป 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 เอาไว้กันนะ ดีๆ กันนะ หนังก็สิงหมดเลย นี่หนังก็สิง แม่นเลย เอาพวกเรื่อง
งาม ข้าวเดียว
มันมีอ่างกันหรอ
มีจักหน่อย มีขลุ่มจักหน่อยละ กัด
เออ
น้อยหนึ่งนั่นละ
เออ
โอ้ โอ้ย สั่ง เดี๋ยวมาเหียบนี่ละบาดนี่ เหียบดังที่แรกงามเดี๋ยวนี้
เออ
โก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  ไปเอา
มันลูกผสมบาด
โอ้ บ้าเลย
เขามันก็ได้ดอกว่าเขาดอก อ่านบอกกกบอกเกิกกัน เนื้อคู่ตัว
ก็ดีไป
เออ
ที่สวนคือกันแต่ว่าเขาไปเรียกกันหรอวะ ต้องมาขาย
เฮ้ย ตัวของผมนั่น คนมาโทรมาถามซื้อ
เขาขาย
ก็ต่อมาน่ะ
หมออยู่ สุพรรณอยู่หาดอกครับ อยู่ ปวด
โอ้อาจารย์เต้ยโทรมาแล้วบ่โทรมาหาบ่โทรดักเลยวะ
มันพวกเขาไปแล้วมันคือใส่
สิแม่นได้บ้างหูจากผมก็สิโทรเลยล่ะคือ เอ้ย เด้ออยู่นำกันนี่ตัวนี้ที่ผมต่อได้วันนี้นั่นเจ้า นี่
มัด
เด้อ เฮ็ดแล้วบ่กล้องมันน่ะ ฮะ เฮ็ดไว้ละกล้องอ่ะ กล้องใส่นกดินเพิ่น
มัดขาไว้
พี่น้องคนเพิ่นจัดกล้องเราใส่ชั้นเฮ็ดเองครับพี่น้องโอ้โห
หูเป็นหูขัน
ลูกมันบอกตอนแรกเลี้ยง
บ่ครับพ่อแม่มันนี่แหละต่อมาได้เลย
นกใหญ่อะนะ
นกใหญ่นี่ละโลด
หูเลยบัดนี้ นั่งซอรอ นั่งอยู่ชั้นซอรอพี่น้องพุ่น เออ
บอกเต้ยอยู่ 5,000 ก็บ่ขายได้นี่
จะได้เสียแล้วจะได้เสียแล้ว หากว่า เอาไปจอบเบิ่งในสวนนี่พี่น้อง เดี๋ยวติดตามผลงานสวนของอาจารย์ก้องแล้วอยู่ทางพี่
ครับไป
ไปใส่หม่องใดดี เวลาบ่หลายมื้อนี่ มันว่าเข้าไปเลี้ยวซ้าย
ครับ เข้าไป
พี่น้องครับมื้อนี้วันเสาร์ที่ 30 เดือนกรกฎาคมครับ 7 โมงตอนนี้ผมอยู่ที่สวน เขาเอิ้นสวนหยังบ่ฮู้ทางพี่ครับหมู่ที่15ที่ออกคลองนพีพัฒน์ครับอยู่ในคลอง3นี่แหละ จะเป็นสวนป่าบักใหญ่เลยครับป่าใหญ่ๆ นี่ครับพี่น้อง ป่าใหญ่ขนาดเลย ป่าใหญ่ นกบ่ค่อยหลายครับ เนี่ยสวนใหญ่ๆ เป็นสวนเป็นป่าอยู่บ้านนอกยังไม่มีปานนี้เลยครับอันนี้อยู่คลอง3ผมออกมาตอนนกเบิงเพิ่นมาอยู่ในนี่มีอ่างแปดเก้าควมนะจานกล้องแล้วบอกมาเท่า อยู่ในนี่มีอ่างอยู่แปดเก้าควมครับ ผมเอาคุณซานกเป้าผมมาใส่เบิ่ง ตอนแรกมีนกขันอยู่ มีนกขันตอบรับอยู่ โต้กันอยู่พูดเสียงอยู่ในป่าครับ เลิกๆขันตอบรับขุนซาอยู่ขันไปขันมาหายไปเลย เอาเฮียงนะครับ ขนซากันเฮียงครับพี่น้อง จูฮุกู จูฮุกูเข้ามาแล้ว ได้ยินแต่เสียงนกต่อครับ นกป่าจะหายไปทางใดเสียงมัน เห็นว่ามีอ่างหลายๆ ความ ผมเลยอยากมาทำความรู้จักจักหน่อยครับพี่น้อง คือมิดซีรีส์จังซี่ คือบ่มาเถียงไก่เนาะ เนาะ จั่งมาลุ้นไปนำกันเด้อพี่น้องเด้อ เป็นตะกาวเบากับนกเอี้ยง ผมกลับจากต่อนกมาแล้ววันนี้วันเสาร์นี่ บ่ได้เลยครับ บ่หมานแต้มที่ไปใส่บางหันอยู่สวนพุ้น ไอ้หมู่ 15 คลอง 3 ครับ ที่ว่าไปนำไปเบิ่งตัวคูอ่างแปดคำนะ บ่เห็นครับพี่น้อง กลับมาอาบน้ำแต่งตัว กำลังสิไปทำงานนี่ครับ แต่สรุปว่าบ่มีแต้มนะครับ ให้พี่น้องเบิ่งนกเรียวตันผมตัวนี้ครับ อาทิตย์มงคล ลายงามบ่พี่น้อง นกภูเขา นี่ครับ กำลังสิขึ้น กำลังสิขึ้นครับ กาดน้ำกาดแดดหน่อยหนึ่ง ได้ 20 นาทีผ่านไป แล้วจะเก็บแล้วบัดนี้ เวลาหน่อย มื้อนี้วันเสาร์นี่ ผู้ใดออกต่อก็ให้มันหมานเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อ ผมบ่ได้ไปแล้ว หมดเวลาไปทำงานก่อนนะครับ โชคดีเด้อสำหรับผู้ไปต่อนกครับผม จากใจเขียวคอนเดิมเนาะ สวัสดีครับ